สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอรยาศรีรักษ์นะคะ จากสาขาการจัดการทรัพยากรมนุษย์ค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันจะมาสอน Excel นะคะ เกี่ยวกับ Vlookupc ค่ะ ก็คือเป็นยังไงไปดูกันเลยก่อนอื่นนะคะ ให้เรากดไปที่ Excel ก่อน นะคะ แล้วเราก็กดไปตรงนี้ ค่ะ ก็คือขึ้นมาแล้วนะคะ ตรงนี้ที่ดิฉันได้ทำไว้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะ ว่าหน้าตาของ ตารางนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ที่ดิฉันได้ทำขึ้นมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นรหัสสินค้าเนาะ ตรงนี้จะเป็นชื่อแบรนด์นะคะ อย่างตัวดิฉันเนี่ยยกตัวอย่างมาเป็น ตัว น้ำพริกนะคะ หรือว่าจะเป็นหมูแดดเดียวนะคะ ประเภทก็จะเป็นแพ็คนะคะ ค่ะ ให้เรามาดูตรงนี้เลย รหัสสินค้านะคะ ก่อนอื่นก็ให้เราคลุมลงมาก่อนนะคะ เพื่อนๆ คลุมลงมาเนาะ แล้วก็กด คัดลอกค่ะพอได้คัดลอกแล้วนะคะ ให้เรากด แล้วก็วางได้เลยค่ะ อย่างนี้นะคะ อ่าเรียบร้อยค่ะ พอเราได้รหัสมาแล้วนะคะ เพื่อนๆก็จะสังเกตเห็นใช่ไหมคะว่ามันจะมีรหัสซ้ำกันเนาะ ก่อนอื่นเราก็มาเอารหัสซ้ำออกก่อนนะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ คลิกแล้วก็คลุมลากลงมาเลย แล้วให้เราไปที่ตรง ข้อมูลค่ะ มาที่เอารายการซ้ำออกนะคะ แล้วเราก็กดว่าทำต่อไปค่ะ เลือกปัจจุบันนะคะ ให้เราเลือกเนาะ แล้วก็กดค่ะ พอเราคลิกได้แล้วก็มันจะเลือกทั้งหมด แล้วก็รหัสสินค้านะคะ แล้วเราก็กดลงไปเลย เนี่ยค่ะ จะมีพบคำซ้ำนะคะ ก็คือว่า หกคำนะคะ เรียบร้อยค่ะ พอเราได้รหัสตามที่ต้องการแล้วนะคะ ให้เรามาเลือกเขตหรือว่า แบรนด์ของเราเนี่ยจัดจำหน่ายอยู่ที่จังหวัดอะไรบ้างนะคะ เขตไหนบ้างเนาะ ซึ่งตรงนี้นะคะดิฉันก็ มีไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ คลุม พอเราคลุมแล้วนะคะ ก็ให้กดคัดลอกค่ะ กดคัดลอกแล้วก็มาวางที่สาขาได้เลยนะคะ แล้วก็วางค่ะ อ่า พอเราวางได้แล้วนะคะ ตรงนี้มันจะไม่เท่ากันเนาะ เราก็มากดตรงหน้าแรกค่ะ จัดหน้ากระดาษใหม่ เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ค่ะ เรามาเริ่มการใส่สูตรกันเลยเพื่อที่เราจะหาว่าตัวเนี่ยค่ะ หมูแดดของเราเนี่ยขายที่จังหวัดไหนบ้างได้ ขายวันที่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็มากดตรงนี้เลยค่ะคำตรงนี้เราจะใส่สูตรแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็คือให้เรามากดตรงนี้เท่ากับค่ะ เท่ากับ อ่า เท่ากับแล้วก็ Vlookupc ค่ะ พิมพ์ลงไปได้เลย อ่า นี่ก็จะขึ้นมาแล้วนะคะ ให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปค่ะ พอเราดับเบิลคลิกแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นวงเล็บให้เราเนาะ พอมีวงเล็บแล้วให้เราไปกดตรงที่รหัสสินค้านะคะ เนี่ยค่ะ ให้กดตรงช่องนี้ มันจะขึ้นมา บี สี่ นะคะ บี สี่ แล้วก็ให้เราใส่ตัวลูกน้ำหรือคอมมานะคะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วจากนั้นนะคะก็ให้เรามากดตรงนี้ค่ะ ก็คือเป็นช่องเนาะ ช่องรหัสสินค้า ให้คลุมหมดเลยนะคะเพื่อนๆลงมาปึ๊บ พอเราคลุมแล้วมันก็จะขึ้นเห็นไหมคะ ในช่องมันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะคะ พอเราคลุมแล้วเราก็ใส่ลูกน้ำเหมือนเดิมค่ะ ใส่ลูกน้ำเหมือนเดิม พอเราใส่ลูกน้ำแล้วนะคะ ให้เราใส่เลขสองค่ะ เลขสองมาจากไหน เลขสองก็คือตรงตารางสองอันนี้นะคะ ที่เราได้ใส่ไปเนาะ แล้วก็ใส่เลขสองค่ะ พอเลขสองเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เราใส่คอมมาเหมือนเดิม อ่า ตรงนี้มันจะขึ้นว่าจะให้เราเลือกว่าให้ตรงกับที่ใกล้เคียง หรือว่าตรงกับเงื่อนไขนะคะ ให้เลือกตรงกับเงื่อนไขทุกประการค่ะ แล้วก็กดไปเลย ตรงนี้ อ่า เรียบร้อยแล้วนะคะ พอเราได้แล้วเราก็กดวงเล็บปิดค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ แล้วก็กด enter ค่ะ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวตรงนี้นะคะปึ๊บ อ่า เราก็กด enter แล้วเรามาดูกันว่าตรงนี้ตรงไหมนะคะ ก็คือ หนึ่งศูนย์สี่ อยู่ที่นนทบุรีจริงไหมนะคะ ค่ะ ก่อนจะไป ก่อนจะ อ่า ไปที่แถวอื่นนะคะ ขออนุญาตกลับมาตรงนี้ก่อนนะคะ ตรงนี้นะคะเพื่อนๆ เราสามารถจัดเรียงลำดับจากน้อยไปมากได้นะคะ โดยเราทำการคุมนะคะ แล้วก็มาตรงที่เรียงลำดับค่ะเพื่อนๆ พอเราได้มาเรียงลำดับแล้วนะคะ ก็กดลำดับจากน้อยไปมากสุดนะคะ ให้เราคลิกนะคะ เราก็เลือกเหมือนเดิมค่ะ ทำที่ปัจจุบัน เนี่ยค่ะ รหัสของเราก็จะเปลี่ยนแล้วนะคะ ตรงนี้เราก็จะเปลี่ยนไปด้วยจากตอนแรกมันเป็นนนทบุรีเนาะ ตอนนี้กลายเป็นระยองแล้ว เรามาดูว่าหนึ่งศูนย์สี่ เอ่อ สี่สองศูนย์ สี่สองศูนย์สี่ของเรานะคะ อยู่ที่ระยองจริงไหม อ่า อยู่ที่ระยองนะคะทุกคน ค่ะ ก่อนที่เราจะไปแถวอื่นนะคะ ก็คือตรงนี้เราต้องมาล็อกเซลล์ก่อนนะคะ ล็อกเซลล์นะคะ แล้วก็ให้ล็อกไว้ที่ตรง อ่า หน้านะคะ นี่นะคะ อ่ะ กดลงไปเลย เนี่ยค่ะ แล้วก็ใส่ตัวล็อกเซลล์ลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ ล็อกไว้ทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังของเซลล์เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าไม่งั้นพอเราลากมานะคะ ข้อมูลเราก็จะผิดพลาดได้นะคะ เพื่อนๆ ให้เรามาทำการล็อกนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็กดตกลงได้เลยค่ะ กด enter พอเราทำการล็อกเสร็จแล้วนะคะ อ่ะ ตรงนี้ก็จะขึ้นเลยนะคะ ว่าเราทำการล็อกเซลล์แล้ว จากนั้นให้เราทำการลากลงมาได้เลยค่ะ แล้วให้เรามาดูว่าตรงไหมกับที่เราคำนวณไปนะคะ หรือใส่สูตรไปเนาะ เราก็กดเข้าไป เนี่ยค่ะ ตรงนี้สี่ สี่สองศูนย์หนึ่งนะคะ ตรงไหมอยู่ที่นนทบุรีจริงหรือเปล่า อ่า สรุปว่าตรงนะคะ เราก็สามารถเลือกได้เลยนะคะว่า ข้อมูลนะคะที่เราจะทำการจำหน่ายสินค้าของเราเนี่ย ขายที่จังหวัดไหนบ้าง มีจังหวัดอะไรบ้างนะคะ ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับฟังก์ชัน Vlookupc นะคะ การคำนวณข้อมูลนะคะ ก็ฝากขอบคุณนะคะที่ติดตามนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ กับทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ